าววันนี้น้องจะกลับมาการันตีความปังของตัวนี้ค่ะชีดดคอลลาเจนตัวนี้ที่แพทเคยรีวิวไปแพทเคยทานจริงๆนะคะแล้วก็พกติดตัวไปด้วยตลอดเลยวิธีการทานชีดดคอลลาเจนของแพทเนี่ยในช่วงที่โดนแดดจ,จัดๆหรือรู้ตัวว่าจะต้องไปเจอแดดหรือว่าไปทะเลแพททานเช้า2เย็น2เลยจัดตัวนี้แต่วันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังและให,ให้ทุกคนลองคือคุณรู้สึกไหมแพทชื่อว่าสาวๆทุกคนตอนนี้รู้สึกคือ เฮ้ยออกจากบ้านอะ่ะแป๊บเดียววันเดียวกลับมาคือผิวเปลี่ยนสีเลย<ะ>ทั้งทางที่บางคนอนะ่ะไม่ได้โดนแดดแบบเต็มๆนะแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมผิวฉันไม่เหมือนเดิมทําไมผิวฉันคล้ำขึ้นหรือว่าเปลี่ยนสีได้เร็วขนาดนี้ตอนนี้แดดบ้านเราคือย,อยังไง <c oughs> คือร้อนแบบร้อนไม่ไหวแล้ววะ่ะ <c oughs> คืออย่างของแพทเนี่ยแพทเห็นผลมาก,มากๆคือแพทพกเขาเนี่ยไปทะเลแล้วก่ะนน้นนี้แพทก็ทานเขามาตลอดสิ่งหนึ่งคือพอเราไปทะเลเราต้องทําไมถ่ายรูปกับ oh. แสงแดดต่างๆแต่ผิวแพทเนี่ยเฮ้ย <Okay. S 1> คือมันยังเหมือนเดิมคือมันยังแบบไม่ได้เปลี่ยนสีไปมากเท่าไหร่นักแล้วผิวก็ยังนุม่มยังรู้สึกว่าเฮ้ยพอโดนกระทบกับแดดแล้วแบบเป็น,ปนแบบโอ้ยมันวิ่งวังเหลือเกินซึ่งตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยในยเรื่องของผิวแล้วเนี่ยปกป้องผิวของเราแล้วก็ปกป้องเซลล์ผิวของเราแล้วเนี่ยยังบำรุงไปถึงผมเล็บแล้วก็ ข้อต่อต่างๆด้วยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นตัวนี้นอกจากคอลลาเจนที่เป็นตัวชูโรงของเขาแล้วนะคะเขายังใส่สารต่างๆคือวิตามินต่างๆเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของบำรุงผิวดวยตรงเป็นอาหารผิวดวยตรงไปอีก16ชนิดเลยยังไม่พออ่ะถ้าคุณยังไม่ได้ลองคุณต้องลองยอดการสั่งซื้อซ้ำเยอะมากแล้วก็รีวิวก็เยอะมากเลยนะคะเนื่องจากว่าอะไรตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาหรือจุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่เกิดจากรังสี UV ลดการอักเสบของผิว นะคะคหรือว่าบางทีเนี่ยผิวเราแสบหรือว่าเราโดนแดดเป็นเวลานานๆตัวนี้ก็ช่วยปกป้องผิวของเราไม่ให้ผิวมันเปลี่ยนสีอพูดง่ายๆว่าไม่ให้มันํำขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอากแพทล,ลองเองแล้วก็ ทานมาตลอดต่อนเนื่องตั้งแต่วันแรกที่รีวิวให้ฟังจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังออเดอร์เขาแล้วก็ยังสั่งเขามาทานเรื่อยๆนะคะไปทานตัวไหนมาแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นผลเลยอยากให้เปิดใจลองตัวนี้ชิดักคอลลาเจนตัวนี้นะคะตอนนี้ถ้าช่วงช่วงโดนแดดก็4เม็ดนะเช้า2เย็น2 m. แต่ถ้าใครไม่ค่อยได้โดนแดดและอยากเมนเทนผิวเอาไว้ก็อาจจะเช้า1เย็น1 m ก็ได้นะคะเข้าไปดูได้เลยที่ชิดดาคอลลาเจนนะคะ H A C P ตัวนี้ช่วยคุณได้จริงๆ Transcrição e